อ้าวนะครับอะไรอ่ะอ้าวเพื่อนเพื่อนน้องตองมาเล่นด้วยนะครับ แล้วก็จะมาร้องเพลงให้ FC ฟังนะครับ FC
ไม่ใช่
เอาเลยร้องเพลงเลยเอาเลยร้อง
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบโอ้มันจะโดนไม้เสียบโอ้เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไปอยู่กับที่
เอาที่อยู่นี่มันจะอยู่ทางที่มันอยู่ทางหน้าไปแล้วเต้นหน่อยไหม
เออเต้นแล้วพอนะพอนี่หูพอแล้ว
เอาเลย
เข้าดิ้นฟุตบอล
เลยดิ้นเลย
อ่ะ ทิ้งมายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมยืนอยู่ตรงนั้น ทิ้งยืนเออใครรับไม่ได้เต้นไก่ย่างเออเป๊ะเลยไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ โอ้มันจะโดนไม้เสียบ โอ้เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
ได้เท่านั้นเพลงเพลงก็เลย
ๆไม่อีกใช่ไหมไง
ใส่ไหมก็เออแล้ว
เพลง
ก็ย้อนมาเดี๋ยวรับไม่ได้
ไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผา
เต้นสิ
ไก่ย่าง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 ถูกเผาเต้นสิไก่ย่าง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 ถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ โอ้มันจะโดนไม้เสียบ โอ้เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเหนื่อยเหนื่อยกับการร้องเพลงเนี่ยแหละ
ของเราเลยร้องไม่ได้
ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ โอ้มันจะโดนไม้เสียบทำไม
ลูกบอล
พี่ตอง
เกิบ
ทำไม
อ่ะใช่ไหมเอาลูกบอลไปด้วยนะโอเค
นักวิ่งดีแล้วจะไม่ติดโควิดอ่ะ เนาะเพราะว่าพวกเราใส่แมสอยู่
พ่อสิบสิ
บายบายนะพี่ตองบายบายพี่ตองพรุ่งนี้มาเล่น
ปิดมาแล้วบอก
เสร็จหมดแล้ว
ปิดเลย